ดูดิสี่แอคชี่อ่ะ
เพิ่ม
โคตรยาว อ้าวมีคนแย่งเล่นไปแล้ว
Sure.
เปิดมามีลูกซอง
ชูส
เฮ้ย
ชูส
อ๋อต้องรอ
กูเอาการ์ดไอ้นี่ไปนะไอ้มองเห็นตังอ่ะ
เออ
โอเค ready
แค่คนแค่คนเดียวพอแล้ว
มาแล้ว มันคือมันคือบอทหรือว่ามันคืออะไรอ่ะ
คนคนคนดูชื่อดิ
นี่ไง
Mine now.
กูเล่น เอส
หนึ่ง
เอ็ม จี เอง
Take a moment, people. Let's just assess the situation.
เดี๋ยวซื้อทูคิด ไม่มีตังค์ซื้ออีก
We survived the collapse. We can survive this.
ไว้ที่นี่
กูไป sniper rifle ดิ
Rover two, this is Hope one. Do you copy?
เดี๋ยวนะเราไม่
We're here, over.
Need all cleaners back at the Ville. Pronto.
อ่า ไม่ได้เล่นนานกูลืมแล้วว่าเกม
Hard copy?
เล่นไง
Hope one out.
ไม่จริงอ่ะ
You heard the general.
กูไม่กล้ายิงหรอกเสียวหัวเพื่อนเนี่ย
นั่นแหละดิ
Teamwork makes the dream work, or
เฮ้ย
in such
เพื่อนเล่น เอฟ จี เหรอได้ดิ
Hell yeah!
ไม่หลับปะเนี่ย
กู
Socks, pants, extra mags,
กูคว้า snipe มาแล้ว ไอ้สคอ
ไปเสาแล้ว
everything a girl could ever need.
มันหลับเหรอ
ไม่รู้ไปละ
เนี่ยสคอมันเอ
Let's do this.
เอฟ เค ไปแล้วเนี่ย
What have we here?
ระยะประชิดระยะประชิดอ้าวอีกแล้วครับ
No free hugs!
reload syndrome นี่ที่ออกมา
ติ
Do we have a plan? Or are we, you know, winging it as usual?
มีลูกซองอ่ะ มาไงวะคิวเนาะ
มีเอ้ยยังไงมีตังมีตัง E pick up เลย
Hmm.
เก็บของ E ป่ะวะ
ตังนี่คือมาได้กันทุกคนใช่ปะ
ใช่ใช่ได้ทุกคน
อ๋อนี่ อีขี้อะสคอปเดี๋ยวก็กระสุนเข้าหัวหรอกไอ้เปรต
Nice work, my little peeps.
ใครวะน่ะเปิดก็ได้ปะวะ
โอ้เสียงหายเสียงหาย อยู่ดีๆเสียงกูก็มามาหายหายอะไรครับเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรวะไอ้ตรงนั้นมีเงินเออไอ้กระตุกกระตุกกระตุกมากเสียงหายไปอีกแล้ว
This way.
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
Loader!
ยิงท้องอยู่โอเค ตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตาย แกต้องแก้ reload syndrome เอกู
In your face!
เอาไว้เอาไว้ อ้าย
Watch out! Oh boy!
เก็บตังค์เก็บตังค์
What the fuck? Reloading!
อ่าโดนทุบ โอเค
Patching myself up. No big deal. No big deal.
Oh man, are we screwed?
Come on. We need to keep moving.
โอ้เสียงแม่งน่ากลัวน่ากลัว กูเดินดูของก่อน อี sniper ammo
Walker!
ก็ปืนอะไร
I thought you were trained to use that.
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกูอ่ะ
You okay?
อะไรอะพวกเหรอ
Christ on a bike!
ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่มันมีตรงกลางอ่ะ ไอ้ทิปเปิลโอมันเอาแล้วอ่ะ
อืม ก็รอดิ
Need to reload.
กันหลังให้ด้วยใครก็ได้ทำวัน
หลังอยู่กูยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้
อ่าโดน
ย
โดนกิน ตัวใหญ่ล้ม อ๋อ
โอ้ย คาวบอย
ยิงแขนอยู่ยิงแขนไม่อยู่
ดวง
โอเคล้ม อ่า โอ้
Need this.
เลือดโลจัดจัดเลือดโลจัดจัด
Let's go, Dottie. That's it, right? All finished. We can go home now?
ที่ไม่ น่าจะไม่น่า skill นั้นมาเลยกูลืมไปว่าตัวนี้มันนี่
What are you doing all the way back there?
เฮ้ยสคอปสคอปมัน เอ เอฟ เค แล้ว เฮ้ยมันเข้าทางไหนวะ
แม่ง
อ๋อนี่ทางนี้โอ้
Hey, Mom. Hope you've got Band-Aids on you.
เฮ้ มาม
Excuse me! Come on, move it!
ไม่ได้หรอก พี่น้อง
กันนะ ตอนนี้ไอ้นี่ไอ้ตอนตอนนี้ดนตรีมึงดังอยู่ปะเฮ้ยใครยิงนกอะ
ดังนะ
ไอ้เฮียโอมันเปิดยิงนกไอ้นัท
เออเห็นแล้ว ยังหลอนนะ
เฮียหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าด้วย
ยิงด้วย ยิงหน้าอยู่ ยิงหน้ากับไอโออยู่
จะตายไหมเนี่ย อ้าโหลด
Guys, they're all around me.
ไอโอ ไอโอเล่นอะไรวะ
โอ้มึงอ๋อ
Who the fuck shot me?
ลุกมา
Nice.
อ่ากูโดนพินกูโดนพินแอะ
ไอโอแม่งจะฆ่าเพื่อนได้ยินเสียง โอ้โห my god
โอ้ บัม
Is anyone still out there?
เออกูจะแตกแล้วเพื่อน
We need help. They've got us trapped.
โอแม่ง
We're here.
Oh, thank God.
โอ้แม่งเล่นไม่เป็นเล่นไม่
We thought we were the only ones left.
เป็น
We could really use some assistance. We're, we're pinned down in the old...
ผมมึงดูเลือดกู ดีนะ
โอ้ยิงกูด้วยใครวะเนี่ย
ไม่ใช่กู
Fuck.
มึงเล่นกันไม่เป็นหรอ เขามีเบต้าให้มึงไม่เล่นหรอกูถามจริงดิ
โอ้ดูดูวิ่งดิที่น่าตกกระบาลจัด
เออ เรียบร้อย
เอ้า อัง เอ้ย
Thanks.
อืม
โหเกือบยิงนก
Check your sight line!
Shit! Sorry!
Just what I wanted.
โอ้ยนกนกโอ้ยกลัวโอ้น่ากลัวมากนกไอ้เหี้ย
นี่นกโคตรเยอะเล้ย
โอ้โอ้โอ โอ้
Help! Over here!
นี่ไงคนไม่รออ่ากูล้มเพื่อนกูล้ม
ไม่เป็นไรอ่ะ
โดนซอมบี้โดนมันตีข้างหลัง
Reloading!
มึงเดินมาเกาหลังกูงงอยู่ดีก็เดินมาเกากูไอ้
Back off! Home run!
I got you, Evangelo.
เฮ้ยของดี
เอามันต้อง
สวย
ต้องต้องทำไงถึงจะเอามันลงมา
First aid cabinet.
Glad you got my back.
I got you. <laughs> Nice!
ใครชอบเดินปาดหน้ากูจังอะ
First aid cabinet there. Best patch yourself up now.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสคอปมันเจอยาแล้วมันมันอมคนเดียวเลยโอ้ไอ้เหี้ยแม่งกูต้องซื้อว่ะไอ้เหี้ย
Through here!
กูอมกูกดไปทีหนึ่งอ่ะมันกดได้แค่ทีเดียวเว้ย
อ๋อ
<laughs>
ไม่ก็อ๋อตอนแรกกูนึกว่าไอ้นี่นึกว่าไอ้สคอปมันอม
Intel over here!
สี่ร้อยอ่ะ
โอ้โหโห
ตัวอะไรวะวันนี้กราฟบอกว่าอะไรอ่ะที่แบบ for when you อ๋อไม่เอาไม่ดีชุบเพื่อนเสียตังค์ตั้งสี่ร้อยไม่ชุบ
That one,
เข้า safe room แล้วนี่ใช่ไหม
ridden zero.
Are you crazy? Shut the door!
อ่า
Watch where you're shooting, man!
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโอแม่งยิงนกไอ้สัตว์
ไอโอ
เบาได้เบาเพื่อนกูจอกูดำอ่ะ
จำได้เบต้าด่านนี้มีตัวออกอะตัวใหญ่
โอ้โน
โอ้ The Lockdown Security Door อะไร No
โหลดนานหน่อย
one left behind ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็คือต้องรอดให้หมดทุกคนได้ของ
เออ กูกูโหลดนะกูยังโหลดอยู่เลยเนี่ย
เออนี่ดีกว่า
คือภาพเหตุการณ์ใน Back four Blood นี่คือไม่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงอ่ะคือแบบไอไอไอตรงที่มึงมึงเห็นในหน้าโหลดป่ะไอ้นัทที่แบบซอมบี้ล้อมเราแล้วเรายืนกันอยู่สี่คนบนรถคือแบบอย่านะที่ขอร้อง
เออ
Entering High Security ก็คือถ้าผ่านกันสี่คนแบบไม่มีไม่ได้ทิ้งใครไว้อะก็จะได้ได้เพิ่มใช่แล้วก็เหมือนจะมีประตู
ได้ของ ได้เงินในเกมห้าร้อยแล้วก็ได้ไอ้นี่ได้ point อ่ะ point ไปซื้อการ์ดสิบ
ใช่เอา stamina แล้วกัน เพราะว่ารู้รู้สึกว่าเลือด
ไอโอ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 เขารีบเลยเว้ยรีบจัดเลยรีบตลอดแล้วก็ตายห่า
เขารีบ แล้วเขาเล่นแบบอะไร ของเขาครับนี่
Improve the อ๋อเพิ่มประสิทธิภาพพวก bandage แล้วก็ first aid แล้วก็ painkiller
อืม
ซื้อยาไปซื้อยาก่อน
โอ้โอ้เติมเลือดเติมกระสุน
เติมเลือดด้วย โอ้ legendary ว่ะแต่ว่าปืนปืนยังเพิ่งขาวเองอะไม่คุ้มที่จะซื้อว่ะ
ก็ใช่ปืนปืนมันยังกระจอกอยู่เลย
เดี๋ยวซื้อ toolkit ไปด้วย
อ่าซื้อเดี๋ยวนะกูมีตังค์อยู่ได้พันหนึ่ง
จบ
First Aid Bandage
เอ้ยแจ็คมึงใช้ลูกสุดอะไรอะ
ซื้อ First Aid ไป
ใช้สั้น
ใช้สไนอยู่เพื่อนตอนนี้
ใช้ทนายงั้นมึงเอามาเดี๋ยวกูแลกแลกกับแอสเซากูเดี๋ยวแอสเซาไปดิ
อ่าโยนยังไงนะโยนยังไง
กด Tab กด Tab กด Tab แล้วคลิกขวาที่เนี่ย
กด Tab แล้วคลิกขวาที่ปืน
ใช่ปะ ลูกกระสุนนะข้างล่างอ่ะ
อ๋อที่ที่ลูกกระสุนอ๋อที่กูทิ้งปืน
คลิกปืนทำไมอ่ะ
อ๋อ
I'll take it.
ตอนแรกไม่ตอนแรกนึกเข้าใจว่ามึงจะเปลี่ยนปืนอ่าไอ้นี่ใช่ไหมอะไรนะมึงจะเอาปืนกระสุนอะไรนะ
กระสุนแอสเซาแอสเซาแอสเซา
Assault คือไหนวะ
เฮียไรเฟิลอะไรเฟิลอะ
เอออ๋อไอ้เหี้ยมัน ไม่เห็นไม่เห็นเอาเอาไปแล้ว
Here, take this.
drop ไปแล้ว ไรเฟิลไรเฟิล
Nice work, people.
sniper
นี่ใช่ไหม
Want ammo?
เอาไป
We ain't got time to party.
Take this.
Good work.
เออนี่
Hmm.
โอเคเต็มละ
เออเก็บให้หมดเลยที่เหลือ
ไม่มีคนเก็บกูเก็บ
เดี๋ยวแล้วไป let's go
แล้วโอมันเลือดโลอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ปล่อยแม่ง
โง่โง่นกนะนกนะ
เออเห็นแล้วขวา เฮ้ย ปีนไม่ได้เหรอวะ
มึงว่าไอโอนึกว่ามึงว่าโอมันจะยิงนกไหม
ไม่รู้
Ready? I'm ready. Looks like you're ready. You feel that? I feel that.
เฮ้ยโดนชิ้นอะไรเนี่ยเอ้า my god
อันนี้มันอันใหม่ปะไอ้นี่ไงมาละ
โอ้
Gotta take care of this.
โอ้โอ้โดนจับโดนจับอ้า
ไอ้เชี่ยกูอะไรเนี่ย เดี๋ยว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 อ๋อคอระเบิดนี้
โดน กูโดนจับกูโดนจับเออ
Locked, loaded, and ready to roll. Mom's down.
โอ้ตายเลยเหี้ยโดนจับจนตายนะกูโดนจับจนตายเพื่อน
Walker's down.
เชี่ยทอมอ ว่าได้รีป้าแน่เลยวะ
A few minutes later.